สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์อีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะกับชุดการติดตั้งค่ะ ชุดไฟสปอตไลท์ค่ะ Honda ADV 350 50 วัตต์จ้า มี crash bar แบบนี้นะคะ แต่ว่าลูกค้าหาวแล้วช่างนะคะแต่ว่าลูกค้าบอกว่าติดตำแหน่งที่ร้านเคยติดก็ได้คือจะเป็นด้านในหลบซ่อนแบบนี้นะคะสเต็ปไฟทำได้เหมือนกันเลย คุณพี่คะเรียนรู้ไปด้วยกันเลยไหมการเปิดไฟ
<laughs> รู้ไว้กัน
นะคะเรียนรู้ไปด้วยกันเลยบอกลูกค้าเลยนะคะ
ทีเดียวเลยยืนข้างหลังเลยครับ
อันนี้คือไฟเดิมรถนะคะ ขีดเดียวค่ะพี่คือสีขาวนะคะ
กดเข้าหาตัว
เนี่ยกดเข้าหาตัวนะคะคือสีขาว สมมุติว่าในกรณีมีรถตัดหน้าบัตรแบบเบียดมาพี่สามารถพาร์คไฟสูงได้เลยนะคะ มันจะขึ้นเป็นครึ่งขาวครึ่งเหลืองเห็นไหมคะ
ใช
ต่รงกลางคือปิดเลยนะคะ2ขีดครึ่งบนคือไฟสูง ข้างบนคือไฟสูงนะเน้นย้ำใช้กลางวันใช้ความเร็ว
ไว้เดินทางใช้ความเร็ว
หรือว่าที่มืดมากๆจะใช้ลำแสงนี้ก็คือไฟสูงนะพี่นะ รถเบียดมาพาร์คไฟได้เช่นกันนะคะพี่ หรือถ้าพี่ไม่เปิดไฟอะไรเลยค่ะ รถสวนมาพาร์คไฟเตือนเขาก็ได้ หรือพี่จะเปิดยิงยาวๆอย่างฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อีก
ใช้ลำแสงเนี้ยนะคะเนี่ยค่ะ เปิดยิงยาวๆรถสวนมาปิดให้เขา
step หนึ่งอีก step หนึ่งเปิดไฟสีขาว
ได้เช่นกัน
เปิดไฟสีขาวนะแต่ว่าเปิดไฟสีขาวปุ๊บเนี่ยเวลาเราวิ่งทางมืดเนี่ยอยากจะมองเห็นทางนะก็เปิดสูงค้างเลย รถมาก็ปิดให้เขา
เนี่ย
ปิดเขาก็เหมือนเราเล่นไฟสูงไฟต่ำอะครับพี่โอเคครับเคลียร์ทาง
ค่ะเป็นประมาณนี้นะคะ สวิตช์เกาะอยู่ด้านนี้เลยนะคะพร้อมโปรโมชั่นแตร
พร้อมโทรแตร
อยู่ไหนโห
แบบแรงมากเลย
โอเค เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยนะคะ ติดตั้งมากมายเลย โอเค สวัสดีค่ะ